Ducati Multistrada V สี่ นะครับ อยากได้ touring แรงๆ นี่ คันนี้เลยนะครับ มากับสีแดงโคตรจะหล่อ รถมือเดียวจดปี ยี่สิบสาม warranty เลยถึงเดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบหก วิ่ง หมื่นหนึ่งพัน กับอีก เก้าร้อย กิโลนะครับ สภาพโคตรจะสวย สเปคช่วงล่างเทียบๆจาก Ducati นะครับ มี Brembo อยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ crash bar นะครับ เป็นของ Ducati Performance นะครับ การ์ดแข้งข้างล่างมีมาแล้วนะครับ เรียบร้อย มือเบรกมือคลัตช์จะเป็นของ ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ แล้วก็จะมี การ์ดนะครับแฮนด์นะครับเป็นของ Ducati Performance นะครับ การ์ดแฮนด์ฝั่งซ้ายก็จะเป็น Ducati Performance เหมือนกันนะครับ แล้วก็ก้านคลัตช์ก็จะเป็น ที ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ หล่อๆเลยนี่ crash bar สวยๆนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ แข้งฝั่งซ้ายจะเป็นสีเทานะครับ ขวาเป็นสีทองนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์จะเป็น วี โฟร์ Gran Turismo นะครับบล็อกนี้ service วาล์วที่
หกหมื่น กิโลนะครับ รอบ service โคตรกว้าง
ก็ Quick Shifter Up Down นะครับนี่ปี๊บหลังมีมาให้สองใบนะครับ แล้วก็มีถาดท้ายมาให้ด้วยเผื่อมัดของเพิ่มเติมนะครับ ผม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็ปลายเท้านะครับสองฝั่งประมาณอุ้งอุ้งเท้านะ แต่ Ducati ก็จะเป็นรถที่ control ง่ายนะครับ balance ค่อนข้างดีนะครับ บอกเลยว่าขาถึงก็คือขี่ได้นะครับ สบายๆครับคันนี้ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจโทร ศูนย์ หก ห้า สาม สอง หก ห้า หก เก้า สาม นะครับ ต้องการซื้อขาย turn โทรมาเลยเดี๋ยวเกมดูแลให้นะครับ สวัสดีครับผมเกมโมโตไพก้า